สวัสดีค่ะ วันนี้ออบจะมาพูดเรื่อง Eneargram นะคะ หรือนพลักษณ์นะคะ Eneargram หรือนพลักษณ์เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีคนบอกว่าให้เราเนี่ยรักคนคนนั้นในแบบที่เขาเป็น เราจะรักคนคนหนึ่งในแบบที่เขาเป็นได้ยังไง นพลักษณ์หรือ Eneargram เนี่ยเป็นหลักความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาและก็หลักของศาสนานะคะนำมารวมกัน ก็คือธรรมชาติของมนุษย์มี 9 แบบ ซึ่งคนแต่ละลักษณ์นะคะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน คนเรานะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหลักของตัวเองได้ แต่สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ การเรียนรู้นพลักษณ์นะคะทำให้ออบนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่ได้เรียนศาสตร์เกี่ยวกับนพลักษณ์มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เป็นที่รักมากขึ้น และเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น จากศาสตร์แห่ง Eneargram ลักษณ์ที่1นะคะมีฉายาว่า perfectionist นะคะ หรือคนที่สมบูรณ์แบบ คนลักษณ์หนึ่งนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์มีวินัยนะคะ ถ้าเรามีหัวหน้าเป็นคนลักษณ์หนึ่ง เขาจะเป็นผู้นำที่ดีไม่มีที่ติ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ทำงานเพื่องานแต่ไม่ใช่เพื่อตัวเอง เป็นคนที่อุทิศตนเพื่องาน ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่บ้างานนะคะ คือทำงานตลอด ทำไมคนลักษณ์หนึ่งถึงเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคนลักษณ์หนึ่งมีแรงขับเคลื่อนบางอย่าง คือความสมบูรณ์แบบ เขาจะใช้ชีวิตที่ไม่เคยสมบูรณ์แบบ เพราะเขาจะคอยมองหาจุดบกพร่องตลอด ถ้าสมมุติว่าวันวาเลนไทน์เรายื่นดอกไม้ให้คนรักหนึ่ง คนรักหนึ่งจะยิ้มดีใจ แล้วก็จะมองหาว่าอะไรคือจุดบกพร่องของดอกไม้ เพราะเขาเป็นมนุษย์ perfectionist ถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ไม่เคยชมเราเลยนะคะ ขอให้เดาไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นคนรักหนึ่ง คนรักหนึ่งเป็นคนที่ชอบตำหนิหรือพูดง่ายๆว่าขี้บ่นนั่นเอง ถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนรักหนึ่ง เราก็แค่ยอมรับ เพราะเพื่อนคนนี้นิสัยดีจริงๆ มีน้ำใจจริงๆ ทุ่มเททำงานจริงๆ คนรักหนึ่งมักจะโดนแซวว่า <laughs> เป็นคนดีที่ไม่มีใครคบนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและดีทุกอย่างเลย ไม่มีที่ติเลย แต่ข้อเสียคือ ขี้บ่นนะคะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่างานตัวเองดี มักจะเห็นข้อบกพร่องของตัวเองตลอดเวลา คนรักหนึ่งนะคะ มักจะมีโรคประจำตัวนะคะ คือโรคกรดไหลย้อนนะคะ โรคระบบการย่อย เพราะเป็นคนที่เครียดมาก เครียดทุกอย่างเลยนะคะ พฤติกรรมที่แสดงออกบ่อยๆนะคะ ก็คือหงุดหงิดง่าย ขี้รำคาญ เคร่งเครียด ชอบเน้นคำนะคะ แล้วก็ชอบโน้มตัวไปข้างหน้า เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะคะ ใจร้อนเลยก็ว่าได้ คนรักหนึ่งนะคะ สามารถที่จะใช้มือลูดดูขอบเตียง โต๊ะ บ้าน รองเท้าจะถูกเรียง เสื้อผ้าจะถูกจัดเป็นอย่างดี บางครั้งเราก็ต้องยืดหยุ่น หรือบางครั้งก็ต้องเงียบ เพื่อทำให้เกิดบางอย่างที่มันดีขึ้น แต่ถ้าเวลาที่เขาไปเที่ยวหรือมีปาร์ตี้คนลักษณ์หนึ่งก็พร้อมจะสนุกสนานเฮฮา เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่คนลักษณ์หนึ่งจะต้องปรับตัว ถ้าเกิดเราเป็นคนลักษณ์หนึ่ง ก็คือการรู้จักชื่นชมผู้อื่น แต่ถ้าเราอยู่กับคนลักษณ์หนึ่ง เราก็ต้องยอมรับว่าเขาชมใครไม่เป็นหรอก อย่าไปเรียกร้องคำชมจากคนลักษณ์หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ การอยู่กับคนลักษณ์หนึ่ง ต้องยอมรับว่าเขาจะต้องเป็นคนจู้จี้ขี้บ่น ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็อาจจะเตือนสติเขานิดหน่อย ชมฉันด้วยสิ ฉันน้อยใจนะ เธอติฉันน่ะ ชมฉันด้วย หรือถ้าเป็นสามีหรือภรรยา เขาจะไม่สามารถชมเราได้ เราก็ต้องยอมรับ แล้วก็ฝึกที่จะชื่นชมเขา เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขานะ เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้การชื่นชมผู้อื่น ก็มาพบกันที่ลักษณ์สอง ลักษณ์สองเป็นรักของแม่พระพ่อพระ เป็นรักของนักพัฒนาผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ถ้าใครมีเจ้านายที่เป็นคนลักษณ์สอง ก็ต้องร้องเพลงนี้เลยนะคะ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เพราะเจ้านายคนนี้มีแต่ให้ มีแต่อุทิศตนนะคะ คนลักษณ์สองเป็นคนที่เชื่อมโยงได้เก่ง เป็นคนที่ชอบกุมบังเหียนอยู่ข้างหลัง ถ้าเรามีทีมงานเป็นคนลักษณ์สอง เขาพร้อมที่จะ support เราทุกอย่าง ข้อดีคือเป็นคนที่มีเมตตาสูงมากๆเลย เป็นคนที่เป็นผู้ให้ที่สูงมากๆ สิ่งที่ทำให้คนลักษณ์สองโกรธมากที่สุดคือการไม่เห็นหัว ไม่ได้เลยนะ คนลักษณ์สองชอบคำชม เวลาที่เขาทำดีกับเรา เราต้องชื่นชมเขา แล้วถ้า เราลืมพาเขาไปงานปาร์ตี้ หรือเราไปกินอะไรบางอย่างเราไม่ชวนเขา อาจมีอาการน้อยใจได้ คนลักษณ์สองเนี่ยโดนโกงเงินไปเป็นล้านเนี่ยให้อภัยได้ แต่ถ้าไม่เห็นหัวเขาไม่ให้คุณค่ากับเขาไม่ชื่นชมเขา เขาโกรธจริงๆ การที่จะอยู่กับคนลักษณ์สองเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ชื่นชมและให้กำลังใจ แล้วบอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเจ้านายที่ดี เพียงเท่านี้เขาก็ดูแลเราได้แล้ว เพราะเขาช่างเป็นแม่พระผู้เสียสละจริงๆ แล้วลักษณ์สองต้องพัฒนาอะไร น่ารักขนาดนี้ สิ่งที่ลักษณ์สองต้องพัฒนาคืออย่ายึดติดที่ตัวบุคคล คนบางคนเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรื่องจริง ปล่อยวางบ้างที่จะไม่ให้อภัย อาจจะแกล้งโกรธก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ก้าวไปบางครั้งเนี่ยลักษณ์สองที่ไม่ได้พัฒนาบางทีอ่อนโยนเกินไป อาจจะออกมาในรูปแบบเหมือนโดนหลอกใช้ เพราะฉะนั้นนะคะ คนลักษณ์สองต้องไม่ยึดติดที่ตัวบุคคล บางครั้งก็เสียสละมากเกินไป เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องหันมาให้ความสุขกับตัวเองบ้าง ดูแลตัวเองบ้าง อย่าทำเพื่อผู้อื่นมาก ต้องดูแลตัวเองก่อน คนที่ไม่รักตัวเอง ก็ไม่มีใครรัก ถ้าเราอยากให้คนอื่นรัก เราต้องเริ่มที่จะรักตัวเองนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ลักษณ์สองต้องพัฒนา ลักษณ์ที่3เป็นลักษณ์ของคนที่มีเป้าหมาย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ลักษณ์นี้เป็นลักษณ์ของนักแสดง เป็นลักษณ์ผู้ใฝ่ความสำเร็จ และเป็นลักษณ์ของคนที่ทะเยอทะยาน ใครที่เป็นลูกน้องคนลักษณ์3โอ้โห บริษัทคุณจะร่ำรวยนะคะ มีหน้ามีตารุ่งเรือง เพราะว่าเจ้านายของเราเนี่ยช่างเป็นคนที่มีเป้าหมายจริงๆ และใฝ่หาความสำเร็จ เราจะพบคนลักษณ์3ได้ในแนวหน้าของสังคม เขาจะเป็นคนที่มีเป้าหมายใจร้อนไม่เสียเวลากับอะไรเลยนะคะ แม้กระทั่งการคุยเล่น กินข้าวก็กินง่ายๆ เที่ยวก็เที่ยวง่ายๆ ขออย่างเดียว ขอให้เขาถึงเป้าหมาย ข้อดีของเขาก็คือเป็นคนที่มีเป้าหมาย ถ้าคุณได้ดีลงานกับคนลักษณ์3นับว่าเป็นโชคดี เพราะเขาช่างเอาการเอางานจริงๆ เป็นลักษณ์ที่บ้างานที่สุด แต่ลักษณ์3มีข้อเสียก็คือว่าบางครั้งความที่เขาเป็นคนที่มีเป้าหมาย ทำให้บางครั้งเขาลืมเพื่อน หรือลืมคนที่สร้างกันมา หรือบางครั้งคนลักษณ์3นะคะ เราอาจจะเคยเจอคนที่ตอนที่ ร่วมงานกันเขาก็คุยดีกับเรา พอผ่านเวลาไปไม่ได้คุยอะไรกันแล้ว เขาสามารถเดินผ่านหน้าเราไปเลยแบบเหมือนคนไม่รู้จักกัน เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ลักษณ์3ต้องพัฒนาก็คือความกตัญญูหรือการใส่ใจผู้อื่นบ้าง คนลักษณ์3สามารถที่จะพูดรุนแรงเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างจากคนอื่น คือพูดง่ายๆว่าฟอร์สเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ บังคับเพื่อให้เกิดผลลัพธ์นะคะ อันนี้ถือเป็นข้อเสียของคนลักษณ์3ที่จะต้องพัฒนาคือความกตัญญูหรือการใส่ใจผู้อื่น อย่างสตีฟ จ็อบส์นะคะ ออบก็วิเคราะห์ว่าเพื่อนที่ร่วมสร้างกันมาทำงานลงรถมาด้วยกัน กลับไม่ได้รับการเหลียวแลเลยหลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้ว อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่คนลักษณ์3ต้องคำนึง เพราะถ้าเราอยากจะก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เราจะต้องรู้จักกตัญญูและใส่ใจผู้อื่น จริงๆแล้วคนลักษณ์3เรื่องงานเนี่ย perfect มากๆ แต่ในเรื่องความสัมพันธ์เขาเนี่ยเป็นนักแสดงที่เก่งมาก ถ้าเกิดเวลาที่เขาอยากจะได้อะไรจากเรานะคะ เขาสามารถที่จะแสดงตัวเป็นเพื่อนรักเราได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราหมดผลประโยชน์บางครั้ง เขาก็สามารถที่จะเฉยเมยกับเราได้เลย แต่เราไม่ต้องไปโกรธคนลักษณ์3นะคะ เพราะเขาเป็นคนมีเป้าหมาย เขาถึงต้องเป็นแบบนี้ แล้วคนลักษณ์3ก็ต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งในความสัมพันธ์และความเจริญก้าวหน้าในการทำงาน ลักษณ์ต่อมาก็คือลักษณ์สี่คนลักษณ์สี่ก็คือศิลปิน คนที่โศกซึ้ง คนที่เข้าถึงอารมณ์ ส่วนใหญ่ศิลปินมักจะเป็นคนลักษณ์สี่เพราะคนลักษณ์สี่สามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกได้ดี เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดจินตนาการและอารมณ์ ไม่ว่าคนลักษณ์สี่จะเจ็บปวดขนาดไหน หรือมีความสุข ถ้าเวลาที่เขาเห็นเรามีความทุกข์ เขาพร้อมที่จะร้องไห้ไปกับเรา เขาสามารถถ่ายทอด คำพูดของเรา ถ่ายทอดความรู้สึกของเราออกมา ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนลักษณ์สี่อารมณ์เป็นแบบไหน อยากให้นึกถึงวันที่เราผิดหวังอะไรแบบสุดขีด คนลักษณ์สี่อารมณ์บอบบางแบบนั้นเลย ถ้าเรามีเพื่อนหรือเจ้านายเป็นคนลักษณ์สี่ขอให้เราอยู่อย่างเข้าใจ เพราะอารมณ์ของคนลักษณ์สี่ มันอ่อนโยนมากๆ และพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คนลักษณ์สี่ถ้าเกิดว่าเขาพัฒนาเขาจะกลายเป็นคนลักษณ์หนึ่งแต่ว่ายังมีความเป็นคนลักษณ์สี่คือถ่ายทอดอารมณ์สื่อสารอารมณ์ได้ดี เป็นคนที่ร้องไห้ง่าย ถ้าเรามีแฟนเป็นคนลักษณ์สี่เขาก็จะขี้งอน แล้วเวลาอยู่ด้วยกันก็จะทะเลาะกันบ่อยมาก แต่เวลาอยู่กันคนละที่ก็จะคิดถึงกันมากๆ คนลักษณ์สี่มีอุปนิสัยก็คือไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับอยู่ คาดหวังอะไรที่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา หรือ การเซอร์ไพรส์หรือการใส่ใจที่เป็นพิเศษ ถ้าเราต้องร่วมงานกับคนลักษณ์สี่เราต้องใช้หัวใจทำงานกับเขา ไม่ว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงิน ถ้าคนลักษณ์สี่พอใจงานออกมาได้ดี เพราะเขาจะสามารถถ่ายทอดงานและอารมณ์ได้ดี สิ่งที่คนลักษณ์สี่ต้องพัฒนาคือต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง แล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี บางครั้งคนลักษณ์สี่สามารถหลงรักคนที่ตายไปแล้วตลอดชีวิต หรือ รักแฟนเก่าที่เคยอกหักตั้งแต่มหาลัยจนอายุ 50 ปี คนลักษณ์สี่ก็ยังจะรักอยู่อย่างนั้น เพราะลักษณ์สี่ไม่เคยพอใจหรือยึดติดกับอารมณ์บางอารมณ์ในช่วงเวลาหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ลักษณ์สี่จะต้องปล่อยวางอารมณ์บางอารมณ์หรือความรู้สึกบางความรู้สึกและอยู่กับปัจจุบันให้มาก ส่วนถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนลักษณ์สี่อยากให้เราเข้าใจถึงอารมณ์ของเขาว่ามันช่างอ่อนบาง อ่อนโยน แล้วก็เซนซิทีฟมากๆ การที่เราอยู่กับคนลักษณ์สี่ต้องอยู่อย่างเข้าใจอยู่ด้วยความรัก แล้วเราจะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขค่ะ เพราะเขาเป็นคนน่ารักและเขาจะเข้าใจอารมณ์ของเรา ส่งพลังงานที่ดีให้กับเขาเท่านั้นก็เพียงพอ ก็มาพบกับลักษณ์ที่ 5 ลักษณ์ที่ 5 เป็นลักษณ์ของนักปราชญ์ลักษณ์ของนักคิด ลักษณ์ของนักสังเกตการณ์ลักษณ์ของนักสำรวจ ลักษณ์ของคนที่สุขุมนุ่มลึก ถ้าเรามีหัวหน้าหรือเจ้านายที่เป็นคนยิ้มยิ้มสุขุมนุ่มลึก เก็บเนื้อเก็บตัว แสดงว่านี่แหละคือคนลักษณ์ 5 เจ้านายลักษณ์ 5 จะเป็นคนที่ตัดสินใจช้า และค่อนข้างจะดื้อนิดนึง เราต้องค่อยๆใส่ข้อมูล ถ้าเราหวังว่าให้เขาตัดสินใจทันที คนลักษณ์ 5ไม่ชอบเซอร์ไพรส์ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะยื่นข้อเสนอโปรเจกต์อะไรให้เจ้านายของเราที่เป็นคนลักษณ์ 5ต้องพูดอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง เขาถึงจะตัดสินใจ เขาจะเป็นคนที่ความรู้สึกช้ามากๆ คนลักษณ์ 5มักมีนิสัยชอบความเป็นส่วนตัว ชอบอยู่คนเดียว ชอบเวลาส่วนตัว เราเห็นเขาอยู่เฉยๆ บางทีเขาอาจจะไม่ชอบให้เราไปพูด บางครั้งนะคะ ออบมีเพื่อนเป็นคนลักษณ์ 5 เขาเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ แล้วนั่งอยู่คนเดียวในห้องน้ำ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวมากๆ รักไม่สามารถใช้ได้ตอนที่เรามีความรัก แต่ถ้าคนลักษณ์ 5มีความรัก เราจะไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าเขาอยากอยู่คนเดียว เวลาที่เราได้เขาเป็นแฟนแล้ว เขาจะขอเวลาส่วนตัวเยอะมาก เพราะคนลักษณ์ 5ชอบอยู่คนเดียว ชอบเวลาส่วนตัว ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคุณพ่อ คุณแม่ มีเพื่อน มีเจ้านายเป็นคนลักษณ์ 5ต้องให้เขาอยู่เงียบๆคนเดียว เพราะเขาไม่ชอบอะไรที่อึกกระทึก แต่เขาเป็นคนที่ฉลาดแหลมคม และเก็บข้อมูลตลอด เขาไม่ค่อยปล่อยของนะ แต่เขารู้จริง เพราะคนลักษณ์ 5เป็นนักเก็บข้อมูลอย่างดี เก็บความลับ สามารถทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยตัวคนเดียว อย่างพระเอกเรื่องจอห์นวิก ออบสันนิษฐานว่าเขาน่าจะเป็นคนลักษณ์ 5เพราะเขาสามารถทำงานสำเร็จได้เพียงคนเดียว ถ้าเขาเป็นโจรก็สามารถเป็นโจรที่ปล้นคนเดียว เป็นแฮกเกอร์ที่ทำงานคนเดียว อันนี้คือบุคลิกของคนลักษณ์ 5 เขาสามารถทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว และเขามีความเป็นส่วนตัวที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยู่กับคนลักษณ์ 5 ต้องให้เวลาเขาเป็นส่วนตัวบ้าง และไม่ควรเซอร์ไพรส์ แม้กระทั่งเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาก็ไม่ชอบนะคะ สิ่งที่ต้องพัฒนาของคนลักษณ์ 5 นั้นก็คือพบปะผู้คนบ้าง พัฒนาตัวเอง ตัดสินใจให้เร็วขึ้น แล้วก็ให้เวลาผู้อื่น ข้อเสียอีกข้อนึงก็คือค่อนข้างเป็นคนขี้งก ถ้าจะพูดกันเนี่ย วิญญาณที่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ส่วนใหญ่จะเป็นคนลักษณ์ 5 ถ้าเราอยากเอาใจคนลักษณ์ 5 ง่ายนิดเดียวค่ะ คนลักษณ์ 5 เป็นคนชอบของขวัญ ชอบเครื่องราชบรรณาการเล็กๆน้อยๆ ซึ่งนิดหน่อยเขาก็ดีใจ คนลักษณ์ 5 เป็นคนชอบของขวัญ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมีอะไรเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือ แต่อย่ายุ่งกับเรื่องส่วนตัวเขานะคะ เพราะเขาไม่ชอบเอาซะเลย อย่าไปถามเขา เพราะเขาไม่ชอบตอบ อย่าเค้นถามอะไร เพราะเขาเป็นคนที่เก็บความลับได้ดี หลายคนอาจจะน้อยใจว่าคนลักษณ์ 5 ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเขาจะสนิทสนมกับเรา แต่ความเป็นจริงแล้ว เราไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลย อันนี้ไม่ต้องน้อยใจนะคะ นี่คือธรรมชาติของคนลักษณ์ 5 ลักษณ์ต่อมานะคะก็คือลักษณ์6ลักษณ์6เป็นลักษณ์ของนักปุจฉา ลักษณ์ของวีรบุรุษ นักตั้งคำถาม เป็นคนที่คอยระวังตัวตลอด ลักษณะของคนลักษณ์6ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว เขาจะคอยระแวดระวังคอยเช็คข่าวตลอด ถ้าเราเป็นลูกน้องหรือมีหัวหน้าเป็นคนลักษณ์6เขาจะคอยเช็คตลอด และถ้ามีเพื่อนเป็นคนลักษณ์6นะคะ โอ้ย เขาจะกวนบาทาที่สุดเลย คนลักษณ์6เป็นคนที่กวนสุดๆ ถามคำถามได้กวนที่สุด และเป็นนักจับผิดที่สุดเลย เพราะคนลักษณ์6ต้องการความมั่นคงปลอดภัย เขาจะคอยเช็คข่าว ถ้าเราอยากอัปเดตข่าวใหม่ๆ ถามคนลักษณ์6เพราะเขาจะอัปเดตข่าวตลอดเวลา เขาจะติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดเวลา คนลักษณ์6มีลักษณะนิสัยคือเป็นวีรบุรุษ สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว มักจะเป็นคำพูดที่คนลักษณ์6พูดกันบ่อยๆ คนลักษณ์6เป็นคนที่สามารถทำอะไรได้ทุกๆอย่าง เป็นแม่ทัพก็ได้ เป็นเสนาธิการก็ได้ เป็นขุนพลก็ได้ เป็นได้ทุกอย่าง แต่เขาจะระแวดระวัง เพราะเขาจะคิดทุกอย่างวางแผนไว้อย่างรอบคอบ แต่ข้อเสียของคนลักษณ์6ก็คือมักจะมองโลกในแง่ร้าย เพราะฉะนั้นนะคะ ลักษณ์6ต้องรู้จักมองโลกในแง่ดี การเชื่อใจคนอื่นทำให้เราสบายใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนลักษณ์6หรือมีแฟนเป็นคนลักษณ์6เราต้องทำให้เขาเชื่อมั่นว่าเรารักเขาเสมอ เราอยู่เคียงข้างเขาเสมอ แล้วเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีกับเรา อย่าทำให้เขาเกิดความสงสัยหรือไม่สบายใจ เพราะเขาจะทุกข์ใจมาก ก็มาต่อกันที่ลักษณ์7นะคะ ลักษณ์7เป็นลักษณ์ของคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้เสพสุข เป็นผู้มองโลกในแง่ดี คนที่คำว่าโลกสวยมาจากคำนิยามของคนลักษณ์7 คนลักษณ์7อีกนิยามหนึ่งก็คือนักผจญภัย เขามีความสุขและตื่นเต้นในเกมใหม่ๆเสมอ ถ้าเรามีผู้นำเป็นคนลักษณ์7เขาเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิด โอ้ ตามองดาวเท้าติดดิน เป็นนักระดมสมองชั้นยอด เป็นคนที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าหากัน เป็นคนที่เชื่อมโยงศาสตร์หนึ่งไปสู่อีกศาสตร์หนึ่ง เป็นนักคิดนักทฤษฎี ออบเองนะคะ ลองฝึกลองได้ทำ Eneargram แล้วก็เคยเข้าสัมมนาเกี่ยวกับนพลักษณ์ก็ได้สำรวจว่าตัวเองเป็นคนลักษณ์7นะคะ ลักษณ์7เป็นลักษณ์ที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ร่าเริงสดใส ถ้าอยากรู้ว่าลักษณ์7เป็นแบบไหนให้คิดถึงปีเตอร์แพน ปีเตอร์แพนนะคะเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโต เป็นคนที่ไม่ยอมโต ถ้าคุณเจอคนที่มีแววตาสดใสแล้วเหมือนไม่เป็นผู้ใหญ่สักที อาจจะเดาได้เลยว่าเขาคือคนลักษณ์7เพราะคนลักษณ์7ไม่ชอบความทุกข์และตื่นเต้นในเกมใหม่ๆเสมอ ออบสังเกตดูตัวเองนะคะ เวลาที่มีปัญหาออบจะไม่สนใจอะไรเลย ออบจะก้าวไปสู่เกมใหม่เสมอ อันนี้เป็นข้อดีของคนลักษณ์7ถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนลักษณ์7หรือมีเจ้านายเป็นคนลักษณ์7อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่น่านับถือ แต่คนลักษณ์7มีสมองของความคิดสร้างสรรค์ มีมันสมองที่ปราดเปรื่องและเป็นอัจฉริยะ เขามีแง่มุมที่น่ารัก แต่ลักษณ์7สิ่งที่ต้องพัฒนาก็คือวินัย ถ้าคุณได้พบกับคนลักษณ์7นับว่าเป็นอะไรที่มีความสุข ถ้าอกหักอยากมีความสุขเที่ยวปาร์ตี้ บอกคนลักษณ์7เลย เพราะคนลักษณ์7เป็นคนที่ชอบเข้าหาผู้คน ชอบคุยกับผู้คน และเขาสามารถ connect กับผู้คนได้ดีมากๆ แต่ก็อย่าลืมฝึกฝนวินัย เราต้องเข้าใจนะคะ อย่าไปหวังอะไรจากคนลักษณ์7มาก แต่ก็มีหลายคนที่เป็นลักษณ์7แล้วพัฒนา อย่างออบเองนะคะ สิ่งที่ออบพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลา คือการเป็นคนที่มีวินัย เพราะถ้าคนลักษณ์7มีวินัยแล้ว อะไรก็หยุดยั้งเขาไม่ได้ เพราะสมองที่ปราดเปรื่อง ไอเดียที่บรรเจิดจะพาเขาไปสู่ทุกๆอย่าง ถ้าเรามีลูกเป็นคนลักษณ์7เขาอาจจะขี้เบื่อ เราต้องสร้างเกมขึ้นมาให้เขา เพื่อที่จะทำให้เขา ตื่นเต้นในเกมตลอดเวลา ถ้าเรามีสามีเป็นคนลักษณ์7เราอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขและไม่เป็นโลเป็นพาย เพราะฉะนั้นภรรยาต้องคอย support หรือสามีต้องคอย support หรือสนับสนุนคู่รักของตัวเอง ให้เขาเป็นคนมีวินัย ให้เขาอยู่กับร่องกับรอย คนลักษณ์7ทานอาหารไม่ซ้ำเดิม เข้านอนไม่เป็นเวลา ตื่นนอนไม่เป็นเวลา เพราะคนลักษณ์7ชอบความเปลี่ยนแปลงและรักการตื่นเต้น คนลักษณ์7กับคนลักษณ์5เป็นเพื่อนกัน คนลักษณ์7ก็ต้องให้เวลาคนลักษณ์5ได้อยู่กับคนเดียว ส่วนคนลักษณ์5ก็ต้องเข้าใจลักษณ์7ว่าเขาเป็นนัก entertain ก็ต้องอยู่ร่วมกันได้ ยิ้มให้เขา สบตาเขา แล้วก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ก็อันนี้ขอจบเกี่ยวกับลักษณ์7มาถึงลักษณ์ที่8 ลักษณ์ที่8คือลักษณ์ของลูกพี่หรือผู้นำ Big Boss เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่ม เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ฆ่าได้หยามไม่ได้ คนลักษณ์8เป็นคนมีข้อดีนะ ถ้าเราเป็นลูกน้องคนลักษณ์8เขาจะกางปีกปกป้องเราเลย เขาจะดูแลเรา ใครลูกน้องข้าใครอย่าแตะ ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ คนลักษณ์8มีความเป็นผู้นำที่สูง แล้วก็มีความก้าวร้าวด้วย เขาสามารถเรียกร้องสิทธิต่างๆให้กับเพื่อนฝูง ส่วนใหญ่เราจะเจอคนลักษณ์8 เช่นหัวหน้าสมาพันธ์ หัวหน้าสหภาพแรงงาน ส่วนใหญ่จะเป็นคนลักษณ์8เขามักจะอยู่ตรงข้ามกับอำนาจ คนลักษณ์8กับคนลักษณ์3บางครั้งอาจจะเคยเห็นเขาทะเลาะกันบ่อยๆ อันนี้เคยเห็นก็คือคนลักษณ์3เป็นเจ้าของโรงงาน คนลักษณ์8เป็นหัวหน้าสหภาพแรงงาน ถ้าเรามีหัวหน้าเป็นคนลักษณ์8เราต้องยอมให้เขาเป็นบิ๊กบอสต้องชื่นชมเขา เราจะได้ทุกอย่าง เขาจะดูแลเราเป็นอย่างดี ลักษณ์8บางครั้งดูก้าวร้าว พูดไม่เพราะ ดูกร่าง แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีอะไร เขาจริงใจและรักเพื่อน เขาไม่มีทางที่จะหักหลังใครโดยเด็ดขาด เพราะเขามีศักดิ์ศรี ข้อเสียของคนลักษณ์8คือต้องปล่อยวางอำนาจบ้าง ต้องรู้จักยอมบ้าง เพราะบางครั้งบางสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย แต่มันเป็นสิ่งที่ดี เราก็ต้องยอมให้คนอื่นทำบ้าง เพราะฉะนั้นนะคะ ลักษณ์8สิ่งที่ต้องพัฒนาคือบางครั้งต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามไปกับสังคม แต่ส่วนใหญ่ถ้าลักษณ์8ไม่เห็นด้วย เขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้ทันที อันนี้ก็เป็นการแสดงออกของคนลักษณ์8นะคะ ลักษณ์9เป็นลักษณ์ของนักไกล่เกลี่ย นักเจรจากาวใจ คนลักษณ์9มีพฤติกรรมที่น่ารัก เป็นคนที่เอออไปได้ทุกสถานการณ์ ไม่ขัด ไปกินข้าวไหม ไป บางทีไม่ได้อยากไป แต่เพื่อนชวนก็ขัดไม่ได้ ใครมีเจ้านายเป็นคนลักษณ์9น่ารักมากๆ แต่คนลักษณ์9มีข้อเสียคืออย่าต้อนให้จนมุม อย่าไปลุกเขามาก เขาเป็นลักษณ์ที่ไม่สนใจเกียรติยศอำนาจ เวลาขึ้นไปรับรางวัลต้องขึ้นไปพร้อมกัน คนลักษณ์9เป็นคนที่ไม่ชอบออกหน้า แต่เขาพร้อมที่จะ support และดูแลคนอื่น พร้อมที่จะไกล่เกลี่ย ถ้าคุณอยู่กับคนลักษณ์9อย่าไปทะเลาะกันต่อหน้าเขานะคะ เพราะเขาไม่ชอบเลย อย่าให้เขาต้องตัดสินเลยว่าเขาต้องเลือกใคร เพราะเขาไม่สามารถทำได้จริงๆ คนลักษณ์9ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ที่จะทำลายความสัมพันธ์ เขาเป็นนักเจรจาไกล่เกลี่ย สิ่งที่ลักษณ์9ต้องพัฒนาก็คือการที่จะยอมตัดสินใจหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองหรือรู้จักที่ปฏิเสธ แล้วจะทำให้คนลักษณ์9มีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนลักษณ์9ง่ายมากๆเลย เพราะเขาเป็นลักษณ์ที่น่ารักมากๆ พร้อมที่จะโอนอ่อนผ่อนตามไปกับทุกๆลักษณ์ โดยเฉพาะคนลักษณ์7นะคะ คนลักษณ์9จะตามใจมากๆเลย เพราะคนลักษณ์7ก็จะเปลี่ยนโปรเจกต์ไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้คนลักษณ์9เหนื่อยได้นะคะ สรุปนะคะ ลักษณ์1 perfectionist ลักษณ์2แม่พระ ลักษณ์3คนที่มีเป้าหมาย ลักษณ์4ศิลปิน ลักษณ์5ลักษณ์ของนักปราชญ์ ลักษณ์ของนักคิด ลักษณ์6ลักษณ์ของนักปุจฉาคนที่ชอบตอบคำถาม คนที่คอยระแวดระวังทุกอย่างตลอดเวลา ลักษณ์7ลักษณ์ของคนที่มีวิสัยทัศน์ มีทัศนคติ มีความคิดสร้างสรรค์ที่บรรเจิด ลักษณ์8เป็นลักษณ์ของผู้นำ ลักษณ์9เป็นลักษณ์ของคนที่เชื่อมโยง ไม่ว่าคนที่เรารักเป็นคนประเภทไหน เป็นคนลักษณ์ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราเข้าใจในลักษณ์ เราก็จะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข รัก ต้องเข้าใจในรักค่ะ